สวัสดีครับ เพื่อให้ไม่เป็นการขาดช่วง วันนี้เลยจะมาสปอยซีรีส์ The Queen's Gambit episode ที่ สามถึงสี่ ต่อกันเลย ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ ก่อนรับชมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามทางช่องทาง YouTube และ Facebook กันด้วยนะครับ ความเดิมตอนที่แล้ว เบธรอดจากอุบัติเหตุรถชน แต่ก็ต้องสูญเสียแม่ เลยต้องมาอยู่ที่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าทำให้เธอได้รู้จักกับหมากรุก และคลั่งไคล้มันมาก โดยที่นั่นได้จ่ายยาระงับประสาทให้เธอกินจนเธอติดยา พอครูใหญ่จับได้ว่าเธอติดยาและชอบเล่นหมากรุก ครูจึงสั่งห้ามไม่ให้เธอเล่นอีกครับ จบจนเบธอายุได้ สิบหก ปี ก็มีครอบครัวหนึ่งมารับเธอไปอุปการะทำให้เธอได้กลับมาเล่นหมากรุกอีกครั้ง และก็คว้าแชมป์มาได้ด้วย ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่แม่อุปถัมภ์ถูกพ่อเลี้ยงทิ้งไปพอดี ดังนั้นพอแม่รู้ว่าเธอสามารถทำเงินจากการแข่งขันได้ แม่ก็เลยสนับสนุนและเตรียมการที่จะพาเธอไปเข้าแข่งขันนัดต่อไป หนังเริ่มต้นที่ในอดีตเบธเห็นว่าแม่ถอดชุดเพื่อลงไปว่ายน้ำในทะเลสาบ จากนั้นก็หายไปทำให้เธอตกใจมาก เพราะคิดว่าแม่จะฆ่าตัวตาย แต่สุดท้ายแม่ก็ไม่ได้ทำอย่างนั้น เธอจึงดีใจมากณ ปัจจุบันแม่บุญธรรมได้พาเบธเดินทางมายังโรงแรมที่จองเอาไว้ เพื่อให้เธอเตรียมพร้อมสำหรับการเข้าแข่งขัน ซึ่งดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะทั้งตื่นเต้น และก็ชื่นชอบห้องนี้เอามากๆ เวลาต่อมาขณะที่เบธมาลงชื่อเข้าแข่งขัน เธอก็ได้เจอกับชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าเบนนี่ ที่ดูเหมือนจะรู้เรื่องวิธีการเดินหมากของคนเก่งๆ และกำลังถามกับคนอื่นๆว่าหมากตานี้ควรจะเดินยังไง ซึ่งก็ไม่มีใครรู้ เธอจึงบอกไป ซึ่งมันก็ถูกต้องดังนั้นพอเขาเล่นให้ดูจนจบแล้ว และรู้ว่าเธอเป็นใคร เขาจึงบอกกับเธอเพื่อไม่ให้พยองจนเกินไปว่า อัจฉริยะด้านหมากรุกส่วนใหญ่ก็เดินแบบนี้ได้ตอนอายุเท่าเธอ หรือไม่ก็อาจจะน้อยกว่านี้ด้วยทำให้เธอไม่ค่อยจะพอใจจึงถามเขากลับไปว่า เขาจะลงแข่งด้วยไหม ซึ่งเขาก็ตอบออกมาทันทีว่าไม่ เพราะมีแต่จะเปลืองตัวเปล่าๆ นั่นก็ยิ่งสร้างความไม่พอใจให้กับเธอยิ่งขึ้น เมื่อถึงเวลาแข่งขัน เบธก็ได้พบกับคู่แข่งของเธอซึ่งพอหมอนั่นรู้ว่าเธอเป็นใคร เขาก็ถึงกับต้องอุทานออกมา เพราะรู้ตัวว่าคงจะต้องพ่ายแพ้แน่นอน ซึ่งก็เป็นไปตามนั้นครับ เมื่อเบธกลับมาถึงห้องพัก ขณะที่เธอกำลังนั่งทบทวนการเดินหมากเพื่อหาจุดอ่อน แม่ก็เอาแต่นอนดื่มและดูหนังอย่างสนุกสนาน ทำให้เธอเซ็งมาก รุ่งเช้า เบธได้เข้ามาแข่งขันอีกครั้ง และก็ยังคงเอาชนะคู่แข่งได้เหมือนเดิม จนกระทั่งผ่านเข้ารอบสุดท้ายที่ต้องต่อสู้กับรูดอฟ ซึ่งจัดได้ว่าเป็น master แต่เธอก็ไม่พลาดและเอาชนะเข้ามาได้ ทำให้แม่ที่ได้เข้ามาดูการแข่งขันในวันนี้ด้วยดีใจมาก ส่วนเบธเองก็ดีใจเช่นกันที่แม่มาให้กำลังใจเธอ ด้านแม่เธอวางแผนและจัดการเรื่องเงินรางวัลที่ได้มาว่าจะเก็บและเอาไปทำอะไรยังไงบ้างจากนั้นก็เอ่ยปากขอหักสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็นค่าจ้างผู้จัดการส่วนตัวเมื่อเบธได้ยินก็อึ้งไปและคิดอยู่สักพักก่อนจะตอบแม่ออกไปว่าเธอให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็แล้วกันครับในเวลานี้แม่กับเบธดูจะเข้าขากันได้เป็นอย่างดีโดยแม่จะคอยโทรศัพท์หาโรงเรียนเพื่อแกล้งลาป่วยให้กับเธอจากนั้นก็พาเธอเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆเพื่อเข้าแข่งขันซึ่งเธอก็ไม่ทำให้ผิดหวังเพราะได้รางวัลชนะเลิศและเงินกองโตกลับมาทุกครั้งไปทำให้เวลานี้ทั้งสองคนจึงมีชีวิตอยู่กันอย่างสุขสบายแถมแม่ยังยอมให้เธอลองชิมเหล้ากิฟสันเป็นครั้งแรกอีกด้วยเวลาต่อมาเบธได้ติดตามข่าวสารของวาซิลีบอกอฟอยู่ตลอดทำให้รู้ว่าเขายังคงครองตำแหน่งนักหมากรุกที่เก่งที่สุดของโซเวียตอยู่เหมือนเดิมโดย ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานี้ก็ไม่มีคนอเมริกันคนไหนผ่านเข้ารอบไปแข่งกับพวกโซเวียตได้เลยด้วยดังนั้นเบธจึงบอกกับแม่ว่าเธอน่าจะไปโรงเรียนภาษารัสเซียเอาไว้เพื่อจะได้ไปแข่งทำให้แม่ไม่ค่อยสบายใจนักเพราะมันมีสอนแต่ในมหาวิทยาลัยแถมที่นั่นก็มีแต่ผู้ผู้ชายและแก่กว่าเธออีกด้วยในเวลาต่อมาได้มีนิตยสารมาติดต่อขอสัมภาษณ์กับเบธโดยเธอก็ได้ให้สัมภาษณ์ไปว่าเธอชอบหมากรุกมากและได้เรียนรู้วิธีการเล่นมาจากลุงพาโลงสมัยที่เธออยู่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าพร้อมทั้งพร่ำพรรณนาถึงความคลั่งไคล้ที่เธอมีต่อมันทำให้ผู้สัมภาษณ์ยิ้มออกมาก่อนจะแขวะว่าบางครั้งความคิดสร้างสรรค์กับความวิกลจริตมันก็อยู่คู่กันหรือพูดให้ง่ายๆกว่านั้นก็คืออัจฉริยะก็คู่กับความบ้าทำให้เธอไม่พอใจที่หล่อนกล่าวหาว่าเธอบ้าเมื่อแม่เห็นท่าไม่ดีจึงเดินเข้ามาขัดจังหวะพร้อมกับบอกว่าเบธต้องรีบกลับไปทำการบ้านเนื่องจากเธอยังเรียนอยู่เหมือนกับเด็กทั่วๆไปในเวลานี้เบธเริ่มจะมีชื่อเสียงมากขึ้นแถมยังแต่งตัวดูดีมีสไตล์จนพวกสาวๆต่างก็ไม่กล้าแกล้งเธออีกส่วนพวกหนุ่มๆก็เห็นเธอเป็นไอดอลและมาขอลายเซ็นกับเธอแล้วพอเธอรู้ว่านิตยสารเขียนถึงเธอยังไงเธอก็ไม่พอใจเพราะพวกนั้นไม่ยอมเขียนถึงวิธีการเดินหมากและก็ไม่ยอมให้เครดิตกับลุงพาโลงที่เป็นคนสอนเธออีกด้วยด้านสาวฮอตในที่สุดหล่อนก็มาชวนเบธไปร่วมงานเลี้ยงกับชมรมพายแอปเปิลของหล่อนซึ่งเบธก็ได้ตบปากรับคำไปแต่พอได้ไปร่วมงานเลี้ยงเบธกลับพบว่าสาวๆพวกนั้นสนใจแต่เรื่องหนุ่มๆแล้วก็เอาแต่นั่งฟังร้องเพลงและเต้นกันอยู่ที่หน้าจอทีวีเหมือนกับพวกไร้สติทำให้เธอต้องเสียเวลาไปเปล่าๆดังนั้นเธอจึงลุกออกมาจากที่นั่นพร้อมกับขโมยเหล้าติดมือกลับมาด้วยเมื่อเบธกลับมาถึงบ้านเธอก็ลงมือดื่มและกินยาทันทีจากนั้นก็ล้มตัวลงนอนเพื่อใช้เวลาอย่างคุ้มค่ากับการเล่นหมากรุกในจินตนาการของเธอในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ณ ลาสเวกัสขณะที่เบธเดินทางมาเพื่อลงแข่งขันหมากรุกเธอก็ได้เจอกับทาวอีกครั้งโดยครั้งนี้เขาไม่ได้มาลงแข่งแต่มาทำข่าวจากนั้นเขาจึงขอถ่ายรูปและทำข่าวของเธอทว่าก็ไม่ได้หยิบกล้องติดมือมา ดังนั้นเขาจึงชวนเธอขึ้นไปที่ห้องของเขาเพื่อไปถ่ายรูปและสัมภาษณ์กันที่นั่นทำให้เธอตื่นเต้นมากเมื่อเบธเข้ามาในห้องท้าวก็ค่อยๆถอดเสื้อนอกออกทำให้เบธยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แต่เขาก็ดันยังไม่ยอมทำอะไรและมาถ่ายรูปเธอพร้อมกับสัมภาษณ์เสียก่อนเธอจึงต้องเล่นไปตามน้ำส่วนท้าวเขาพบว่าเบธทั้งสวยแล้วก็โตขึ้นมากด้วยดังนั้นจึงไม่ใช่เด็กอีกต่อไปเขาจึงหวั่นไหวมากจังหวะที่เขากำลังเอื้อมมือไปแตะที่หน้าของเธอเธอก็ได้เงยหน้าขึ้นมาสบตาเขาจู่ๆก็มีชายอีกคนเปิดประตูเข้ามาทำให้ทั้งสองคนตกใจมากจากนั้นท้าวก็ได้แนะนำเธอให้รู้จักกับเพื่อนของเขาทำให้เธองุนงงอยู่พักใหญ่ก่อนที่จะได้รู้ในภายหลังว่าเขาเป็นคู่ขาของท้าวนั่นเองเธอจึงช็อกมากส่วนท้าวเองก็ไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมาสบตาเธออีกเลย เมื่อเบธกลับมาถึงห้องแม่ก็ใช้ให้เธอไปหยิบเบียร์มาให้และพอแม่เห็นว่าเธอดูจะเครียดและอยากจะดื่มบ้างแม่ก็เลยยื่นให้เธอซึ่งเธอก็ดื่มหมดในทันทีทำให้แม่ตกใจมากและไม่อยากจะให้ดื่มอีกแต่พอได้เห็นอาการของเธอแล้วสุดท้ายแม่ก็ยอมจากนั้นก็มานอนดื่มมันไปด้วยกันครับรุ่งขึ้นเมื่อเบธเข้าแข่งขันจนจบวันแล้วเธอก็ได้มาเล่าให้แม่ฟังว่าเธอจัดการกับคู่แข่งไปอย่างไรบ้างซึ่งพอแม่ถามถึงเบนนี่หนุ่มที่เธอเคยเจอเมื่อหลายปีก่อนก็ทำให้รู้ว่าหมอนี่เป็นแชมป์ของอเมริกาไม่เคยแพ้แต่เคยเสมอหนึ่งครั้งตอนอายุแปดขวบหรือจะพูดให้ง่ายก็คือหมอนี่ก็เป็นอัจฉริยะเหมือนกับเธอแต่เธอก็ไม่กลัวเขาเพราะคนเดียวที่เธอกลัวก็คือวาซิลีแห่งรัสเซียต่างหากล่ะครับด้านเบนนี่ขณะที่เขากำลังคุยเรื่องยุทธวิธีการเดินหมากกับชายคนหนึ่งหมอนั่นก็ดูเหมือนจะไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาพูดเลยแล้วก็เดินจากไปทำให้เขาเซ็งมากจังหวะนั้นเองเมื่อเขาหันไปเห็นเบธก็เลยเดินเข้าไปทักและคุยกับเธอซึ่งเธอก็บอกกับเขาว่าเธอรู้จักเขาและเคยคุยด้วยกันเมื่อหลายปีก่อนแต่เขาคงจะจำไม่ได้เพราะเธอยังไม่มีชื่อเสียงซึ่งก็ดูเหมือนจะเป็นเช่นนั้นเพราะเขานึกอะไรไม่ออกเลยทำให้เธอเซ็งมากจึงจะเดินหนีไปเมื่อเขาเห็นดังนั้นก็ได้เรียกรั้งเธอเอาไว้พร้อมกับบอกว่าเธอเดินพลาดที่ตรงไหนทำให้เธอต้องรีบหันมาเถียงแต่เขาก็ได้พูดให้เธอเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นว่าเธอพลาดไปจริงๆเธอจึงพยายามจะรั้งเขาเอาไว้เพื่อคุยกันต่อแต่เขาก็ปฏิเสธเพราะจะต้องเข้าแข่งขันแล้วพร้อมกับบอกให้เธอลองไปตั้งกระดานทบทวนดูเอาเองก็แล้วกันจากนั้นเธอก็ลองตั้งกระดานและดูวิธีการเดินตามที่เบนนี่บอกซึ่งเธอก็พบว่าเธอพลาดไปจริงๆทำให้เธอเครียดมากคืนนั้นเองเธอจึงอัดยาเข้าไปหลายเม็ด การแข่งขันนัดถัดมาเบธได้พบกับเบนนี่ในรอบชิงชนะเลิศซึ่งดูเหมือนว่าเขายังมีหน้ามาถามกับเธอก่อนแข่งขันด้วยว่าเป็นไงพลาดอย่างที่บอกใช่ไหมล่ะทำให้เธอเซ็งมากแต่ก็ตอบไปว่าใช่เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้นเบธก็เดินหมากตามที่ได้วางแผนเอาไว้ซึ่งเบนนี่ก็ดูเหมือนจะตกหลุมพรางของเธอด้วยทว่าพอเดินไปเดินมาจู่ๆแผนของเธอก็เละเทะไม่เป็นท่าและถูกเขาเล่นงานกลับจนเธอต้องพ่ายแพ้ไป เมื่อแม่รู้ว่าเธอแพ้ก็ได้ปลอบไปว่าอย่างน้อยก็ได้เงินรางวัลมาแต่เธอก็ไม่ได้สนเรื่องเงินรางวัลแต่สนเรื่องที่เธอดูไม่ออกว่าเบนนี่เล่นงานเธอยังไงมากกว่าพร้อมแกวะแม่ไปด้วยความหงุดหงิดว่าแม่ไม่รู้เรื่องหมากรุกเลยรู้แต่ว่าการพ่ายแพ้มันเป็นยังไง เมื่อแม่ได้ยินอย่างนั้นก็ไม่พอใจจึงได้ตอบกลับเธอไปว่างั้นตอนนี้ลูกก็ได้เรียนรู้เรื่องการพ่ายแพ้แล้วเช่นกัน ขณะที่เบธกำลังจะเดินทางกลับท้าวก็ได้มาหาเธอในตอนแรกเธอก็คิดว่าเขาจะมาแก้ตัวเรื่องคู่ขาแต่เขากลับมาแสดงความเสียใจเรื่องที่เธอพ่ายแพ้แทนทำให้เธอรู้สึกแย่มากดังนั้นพอขึ้นมาบนรถเธอจึงไปคว้ามือของแม่มากำเอาไว้จากนั้นทั้งสองคนก็คืนดีกันณคลาสเรียนภาษารัสเซียเบธพบว่ามีหนุ่มคนหนึ่งแอบจ้องมองมาที่เธอตลอดแถมพอเลิกคลาสเรียนแล้วหมอนั่นก็ชวนเธอไปปาร์ตี้ด้วยกันดังนั้นเธอจึงตอบตกลงไปเมื่อกินดื่มและเมากันได้ที่เบธกับหมอนั่นก็มามีอะไรอะไรกันซึ่งเธอก็พบว่ามันไม่ได้น่าลื่นรมย์อย่างที่หวังเอาไว้แถมหมอนั่นก็ยังไม่ยอมทำให้เธอเสร็จอีกด้วยเพราะว่าเมามากนั่นเองรุ่งเช้าเบธพบว่าทุกคนออกไปเที่ยวกันหมดแล้วและหมอนั่นก็ได้เขียนโน้ตทิ้งเอาไว้ว่าเธอจะอยู่ที่นี่นานแค่ไหนก็ได้เธอจึงรีบโทรไปบอกกับแม่ว่าอีกวันสองวันเธอถึงจะกลับเมื่อแม่ได้ยินก็รู้สึกแปลกใจจนมาได้รู้ว่าเป็นเพราะเธอไปค้างอยู่กับผู้ชายทำให้แม่ดีใจมากที่เธอได้มีชีวิตแบบอื่นเสียทีพอวันๆมัวแต่คลุกอยู่กับหมากรุกนั่นเองส่วนเบธขณะที่เธออยู่ที่นี่เธอก็เก็บกวาดห้องให้อย่างดีพร้อมกับขนเหล้าออกมาดื่มจนหมดเกลี้ยงครับในเวลานี้เบธเรียนจบและได้รับใบประกาศนียบัตรมาแล้วทำให้แม่ทั้งภูมิใจและก็ดีใจมากจึงได้มอบนาฬิกาให้เป็นของขวัญจากนั้นก็ถามว่าเธอจะไปปาร์ตี้เรียนจบกี่วันทว่าเธอก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลยเพราะว่าจะไปแข่งขันที่เม็กซิโกต่อโดยชิงแชมป์สหรัฐแล้วก็มีคนเชิญไปแข่งขันที่ปารีสด้วยทำให้แม่ถึงกับตาลุกวาวขึ้นมาทันทีที่ได้รู้ว่าจะได้ไปปารีสครับขณะทั้งคู่นั่งเครื่องบินไปเม็กซิโกแม่ก็ได้สารภาพกับเธอว่าแม่นัดหนุ่มเอาไว้ที่นั่นด้วยโดยแม่กับเขารู้จักกันทางจดหมายมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วก็เขียนโต้ตอบกันเรื่อยมาซึ่งพอมาถึงเบคก็พบว่าหมอนั่นมารับแม่จริงๆแถมยังดูเหมือนจะจีบและชอบพอกันอีกด้วยดังนั้นแม่จึงออกไปเที่ยวกับหมอนั่นและไปดินเนอร์ด้วยกันทุกวันจนเบธเริ่มจะมั่นใจว่าทั้งสองคนคงจะมีอะไรอะไรกันแน่ๆเนื่องจากแม่ไม่ได้รู้เลยว่าข้างนอกนั้นฝนมันตกมาได้สองวันแล้วเพราะคงมัวนอนอยู่แต่ในห้องกันนั่นเองแถมแม่ยังมาบอกให้เธอลองออกไปเที่ยวสนุกหรือดูโลกภายนอกบ้างอย่ามัวแต่มานั่งศึกษาหมากรุกอยู่ในตอนแรกเธอก็ไม่ยอมแต่พอทนฟังไม่ไหวสุดท้ายก็เลยยอมออกมาทำให้เธอได้เจอกับวาซิลีที่ได้พาลูกกับภรรยามาเที่ยวยังสวนสัตว์แห่งนี้ด้วยเช่นกันด้านแม่หลังกลับมาจากท่องเที่ยวแม่ก็บอกเบธว่าแม่คงจะป่วยอีกแล้วดังนั้นพรุ่งนี้คงจะไปดูเธอแข่งขันไม่ไหว และก็เตือนให้เธออย่าลืมมาเล่าให้แม่ฟังด้วยด้านเบธเธอเดินหมากอย่างชาญฉลาดจนสามารถเอาชนะคู่แข่งขันมาได้เรื่อยๆแล้วก็เอามาเล่าให้แม่ฟังซึ่งแม่ก็ดูจะภูมิอกภูมิใจในตัวเธอมากแต่พอแม่เริ่มจะหายดีแล้วแม่ก็ออกไปกินดื่มและไปเที่ยวกับหมอนั่นต่ออีกหลังจากเบธแข่งขันเสร็จเธอก็มาดูวาซิลี่แข่งขันบ้างซึ่งเธอก็พบว่าเขาเล่นเก่งมากๆทำให้เธอรู้สึกอิจฉาขึ้นมาทันทีจึงเดินหนีออกมาเมื่อกลับมาถึงห้องเธอก็ต้องแปลกใจมากที่วันนี้แม่อยู่ห้องและไม่ได้ออกไปไหน ซึ่งพอได้คุยกันสุดท้ายก็ได้รู้ว่าหมอนั่นจากไปแล้วดังนั้นคงจะไม่ได้เจอกันอีกเมื่อเบธได้ยินจึงได้แต่ปลอบใจแม่ไปครับในการแข่งขันนัดต่อมาเบธพบว่าคู่แข่งของเธอเป็นเด็กชายชาวรัสเซียในตอนแรกเธอก็ประมาทและคิดว่าจะสามารถเอาชนะเขาอย่างรวดเร็วได้ทว่าแข่งกันไปทั้งวันเธอก็ยังไม่สามารถโค่นเจ้าเด็กนี่ได้สักทีทำให้เธอรู้สึกเสียหน้าและท้อมากที่ต้องมาแข่งกับเขาต่อในวันพรุ่งนี้แต่ก่อนที่เธอจะเดินจากไปเจ้าเด็กนั่นก็ได้มาถามคำถามบางอย่างกับเธอทำให้เธอคิดขึ้นมาได้ว่าจริงๆแล้วคู่แข่งขันก็เป็นเพียงแค่เด็กดังนั้นเธอจึงรีบกลับมานั่งคิดวิเคราะห์เพื่อวางกลยุทธ์ไปต่อสู้กันในวันพรุ่งนี้ทันทีทำให้เมื่อเปิดการแข่งขันขึ้นมาอีกครั้งเบธจึงสามารถเอาชนะเจ้าเด็กนั่นไปได้อย่างง่ายดายเมื่อเบธรู้ว่าเจ้าเด็กนี่เล่นหมากรุกมาตั้งแต่อายุสี่ขวบได้เป็นแชมป์ตอนอายุเจ็ดขวบตอนนี้อายุสิบสามและตั้งใจว่าจะเป็นแชมป์โลกให้ได้ตอนอายุสิบหกเธอก็เลยรีบถามกันท่าเอาไว้ก่อนเลยว่าถ้าได้เป็นแชมป์แล้วชีวิตที่เหลือหลังจากนั้นจะเป็นยังไงต่อทำให้เด็กมึนงงไม่เข้าใจสิ่งที่เบธถามแล้วก็ตอบไม่ได้ซึ่งเธอก็ดูจะสะใจเอามากๆพร้อมกับขอบคุณไปโดยบอกว่าเขาเป็นผู้เล่นที่เก่งที่สุดเท่าที่เธอเคยเจอเขาจึงได้แต่บ่นพึมพำกับตัวเองว่ารอให้เธอได้เจอกับวาซิลี่สักก่อนเถอะครับแล้วเบธก็พบว่าแม่ได้ลงมานั่งเล่นเปียโนอยู่ที่เวทีซึ่งดูเหมือนว่าทุกคนจะชื่นชมฝีมือของแม่เอามากๆส่วนเบธเองก็รู้สึกแปลกใจเช่นกันเพราะแม่เคยบอกว่าแม่อายแต่ทำไมถึงมาเล่นบนเวทีได้ซึ่งแม่ก็ได้เฉลยว่าเพราะมันเป็นการเล่นสนุกๆไม่ได้เป็นแบบทางการนั่นเอง ขณะที่แม่กำลังชวนเบธออกไปหาอะไรกินทั้งสองคนก็ได้เห็นที่บอร์ดว่าพรุ่งนี้เบธจะได้แข่งขันกับวาซิลี่ในรอบชิงชนะเลิศทำให้เธอกังวลมากแม่จึงบอกให้สั่งข้าวมากินกันที่ห้องแทนก็ได้ต่อมาขณะที่เบธเข้ามาในลิฟต์เพื่อลงไปแข่งขันเธอก็ได้พบกับวาซิลี่และพรรคพวกซึ่งพวกนั้นก็ไม่ทันได้สังเกตเห็นเธอจึงพูดกันว่าให้วาซิลี่โค่นเธอซะตั้งแต่ที่นี่หรือไม่ที่ปารีสก็ได้อย่าปล่อยให้เธอแกร่งจนเกินไปซึ่งก็คงจะไม่ยากอะไรเพราะเธอเป็นเพียงแค่ผู้หญิงขี้เมาชอบเดินหมากรูปแบบโจมตีและมักจะสะเพร่าเวลาที่โกรธเมื่อวาซิลี่ได้ยินจึงบอกกับพรรคพวกไปว่าอย่าดูถูกเธอนักเพราะเธอเป็นเด็กกำพร้าเป็นผู้รอดชีวิตเหมือนกับเราซึ่งหมายความว่าจะแพ้ไม่ได้ซึ่งพอเขาพูดจบเขาก็รู้สึกเหมือนกับว่ากำลังมีใครมองอยู่จึงได้หันไปดูแล้วก็พบว่าเป็นเบธนั่นเองซึ่งเธอก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ว่าพวกเขาพูดอะไรกันครับ เมื่อเบธออกมาจากลิฟต์และได้เจอกับเพื่อนๆเธอก็ถามกับพวกเขาว่าคนที่อยู่ข้างๆวาซิลี่เป็นใครบ้างแล้วก็ได้รู้ว่าเป็นพวก master ของรัสเซียแล้วก็คนของหน่วย เค จี บี ที่คอยคุ้มกันไม่ให้วาซิลี่หลบหนี ทำให้เธอถึงกับอึ้งไปที่ชีวิตของเขาเองก็รันทดไม่ใช่น้อยจากนั้นก็ขอให้เพื่อนๆจองที่นั่งให้กับแม่ของเธอด้วยขณะที่เบธได้มาแข่งขันกับวาซิลี่เธอก็พบว่าเขาเก่งมากแถมยังไล่ต้อนเธอไม่เลิกทำให้เธอโมโหมากและก็ยิ่งโมโหมากขึ้นเมื่อหันไปเห็นว่าแม่ยังไม่ยอมมาสักทีเมื่อเบธกลับมาจากการแข่งขันเธอก็บ่นให้แม่ฟังยกใหญ่ว่าเธอถูกวาซิลี่เล่นงานยังไงบ้างและเธอโมโหขนาดไหนที่ต้องพ่ายแพ้ให้กับเขาแต่แม่ก็ไม่ได้ตอบและลุกขึ้นมาปลอบเธอเลยทำให้เธอสงสัยจึงไปจับตัวของแม่ดูจนได้รู้ว่าแม่เสียชีวิตไปแล้วครับขณะที่เจ้าหน้าที่มาเก็บศพเบธก็ได้ขอยาระงับประสาทกับหมอที่มาตรวจทำให้รู้ว่าที่เม็กซิโกการจะซื้อยาชนิดนี้ไม่จำเป็นต้องมีใบสั่งยาเหมือนกับสหรัฐ จากนั้นผู้จัดการโรงแรมก็ได้มาคุยกับเธอโดยบอกว่าแม่ของเธอน่าจะตายเพราะดื่มเหล้ามากเกินไปทำให้เธอไม่พอใจจึงพูดเรื่องคุณภาพเหล้าขึ้นมาว่าจริงๆแล้วนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้แม่ของเธอตายก็ได้ เขาจึงต้องรีบบอกว่าทางโรงแรมจะรับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมดรวมถึงค่าเครื่องดื่มด้วยแล้วเบคก็ขอให้ทางโรงแรมโทรติดต่อพ่อเลี้ยงให้เมื่อติดต่อได้แล้วเธอก็บอกเรื่องที่แม่เสียกับเขาไปแต่เขาก็ดูเหมือนจะไม่ได้สนใจแถมยังให้เธอเป็นคนจัดการเรื่องศพเองอีกต่างหากส่วนเรื่องบ้านเขายกให้เพียงแต่เธอต้องผ่อนต่อเอาเองทำให้เธอรู้สึกแย่มากที่เขาไม่ได้ถามมาสักคำว่าแม่เสียเพราะอะไร ด้านเบธเธอเดินเอกสารและนำศพของแม่กลับมาที่สหรัฐโดยก่อนที่เธอจะเดินทางกลับเธอก็ได้แวะไปซื้อยาระงับประสาทมาเป็นจำนวนมากอีกด้วยแถมยังนั่งดื่มไปตลอดการเดินทางแม่ในเมื่อแม่เสียไปแล้วชีวิตของเธอจะเป็นยังไงต่อไปแล้วเนี่ยเอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้า episode ที่ ห้าถึงเจ็ด ตอนจบเร็วๆนี้นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ